อันนี้ก็เป็น replay ที่ 3 นะครับ ที่ผมจะมาบรรยายลงจากข้างล่าง 1 2 3 นี่เนาะ โอเค โอเค เริ่มเลยนะฮะ และนี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ ของ ซีรีส์ นะครับวิชา Master Duel บรรยายการ์ดดวลนะครับ จำชื่อ EP ไม่ได้สิ เบอร์นี้ฮะ โอเค ผมเริ่มก่อนนะฮะ <coughs> อันนี้ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนก็สั่งใช้งาน ครูของโกเลมกาดก่อนเลยนะ โอเค อัญเชิญ ผมไม่มี Millennium Arc อยู่บนมือก็จ่าย life point 2,000 อัญเชิญ add เวนจูเทมเพิลนะครับเวนจูเทมเพิลสั่งใช้งาน แล้วก็นำเอา มือซ้ายนะครับของ exodia ผู้ถูกปิดผนึกนะครับมาแปะไว้โซนเวทมนต์และกับดักเป็น เวทมนต์ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็นำเอาแซงเกนจินนะครับมาแปะไว้ในโซนของเวทมนต์ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ add นะครับพออัญเชิญนะครับซังเกจินขึ้นมาจากโซนเวทมนต์หรือกับดักก็ add Hearse of the Blue Eye นะครับผม ก็เสีย life point ไป 4,000 เลยนะครับไปครึ่งหนึ่ง Hearse of Blue Eye อยู่บนมือแล้วก็ทิ้ง Hearse of Blue Eye แล้วก็ add นะครับ Millennium Arc ขึ้นมือนะครับ แล้วก็ ผมก็ สั่งใช้งาน Millennium Arc เพื่อโชว์ Exodia ใน deck แล้วก็บนสนามนะครับหรือบนมือนะครับอัญเชิญ Exodia Incarnate ผู้ไม่สามารถถูกหยุดได้นะ Unstoppable นะครับ แล้วผม จบ turn ก็ set Exos Flyless นะครับ และอีกฝ่ายสั่งใช้งาน A Hero Life ก็คือจ่าย life point ครึ่งหนึ่งเพื่อ อัญเชิญนะครับE Hero Level 4 หรือต่ำกว่าจาก deck มานะครับและ นี่ผมจะอธิบายเลยตอนนี้ การ์ดนี้ชื่อว่า Retaliating C ถ้าอีกฝ่ายสั่งใช้งานเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์อัญเชิญแบบพิเศษ monster เนี่ย นะครับเอฟเฟกต์ด่วนของการ์ดนี้คือสามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือลงสนามได้นะครับเมื่อการ์ดนี้หงายหน้าอยู่บนสนามนะฮะการ์ดทุกใบนะครับที่จะส่งไปที่สุสานจะออกจากเกม เมื่อการ์ดนี้ถูกส่งไปที่สุสานนะครับจากการโจมตีหรือเอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับคุณสามารถเพิ่ม monster เผ่าแมลงธาตุดินที่มีพลังโจมตี 5,000 หรือน้อยกว่าจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ คือสามารถเพิ่ม Maxx C ได้นะครับ โอเคและอีกฝ่าย สั่งใช้ Call by the Grave นะครับ การ์ดใบนี้เอฟเฟกก็คือเราสามารถเลือก monster ที่อยู่ในสุสานแล้วก็นำการ์ดนั้นออกจากเกม จนกว่าจะถึง จบ turn ถัดไปของเราเนี่ย การ์ดนั้นจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดได้นะที่เป็นชื่อเดียวกันนะฮะ สมมติแบน Heart of Blue Eye turn ต่อไปเราก็ไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ Heart of Blue Eye ได้จนกว่าจะจบ turn ต่อไปของเรานะครับ ประมาณนั้น แล้วผมก็ negate Call by the Grave นะฮะ เพราะว่ามันสำคัญมากในตัวนี้ เรียกฝ่ายอัญเชิญแบบพิเศษนะ Elemental Hero Stratos ซึ่งเอฟเฟกก็สำคัญมากเมื่อการ์ดนี้ลงแบบปกติหรือแบบพิเศษนะครับ คุณสามารถ 1. ทำลายการ์ดเวทมนต์หรือกับดักตามจำนวน monster ฮีโร่นะครับบนสนามของเราก็ได้นะ แล้วก็ของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ ตามจำนวน monster ฮีโร่ ที่คุณควบคุมอยู่ใบอื่นนะตามใบอื่น ยกเว้นการ์ดใบนี้ไง ถ้าไม่มี monster เผ่าฮีโร่ยืนคู่กันอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายได้นะครับ ไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ แต่ถ้าอันนี้มายืนอยู่ใบเดียว คุณก็สามารถสั่งใช้งานได้แค่เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือเพิ่ม monster เผ่าฮีโร่จากใน deck ขึ้นมือได้ เขาเลือกเพิ่มเป็น Vision Hero Falis เนี่ย แล้วผมก็สั่งใช้งาน Fireless เพื่อทำลาย และอีกฝ่ายสั่งใช้งาน Fusion Destiny นะครับ อัญเชิญแบบ Fusion Monster Destiny Hero ที่เป็นวัตถุดิบติดในชื่อ และคุณสามารถที่จะใช้ วัตถุดิบ การฟิวชั่นเนี่ยจากบนมือหรือใน deck เป็นวัตถุดิบก็ได้ แล้วก็จะถูกทำลายในช่วงของ End Phase ใน turn ต่อไป หลังจากที่สั่งใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว คุณไม่สามารถที่จะอัญเชิญแบบพิเศษ monster ตัวอื่นได้นอกจาก monster ฮีโร่ที่เป็นธาตุมืดเท่านั้น แล้วก็อัญเชิญ Destiny Hero Destroyphonic Enforcer นะฮะก็คือ DPE นะฮะ Effect DPE Monster ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะพลังโจมตีเนี่ยลดลง 200 จุดต่อจำนวนฮีโร่ ในสุสานนะครับ มี 10 ตัวก็ 2,000 อะไรอย่างงี้นะครับ และคุณสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของ DPE เนี้ยได้ turn ละครั้ง เอฟเฟกด่วนคุณสามารถทำลายการ์ดที่อยู่บนสนามคุณ 1 ใบ แล้วก็ทำลายการ์ด2ใบบนสนาม โดยที่เลือกตัวเองก็ได้เลือกการ์ดใบไหนก็ได้ในสนาม นะครับ2ใบ ของเราแล้วก็ของอีกฝ่าย คือสมมุติมีการ์ดที่เซตอยู่ก็เลือกการ์ดที่เซตอยู่แล้วก็เลือกการ์ดของเรา ต้องเลือกก็คือเลือกทั้ง 2 สนามนั่นแหละ 1 อันนี้ 1 นี้ 1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเลือกทำลายทั้งอย่างละ 1 ใบในสนามของตัวเองและสนามของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเลือกยิงทำลายแล้วกันนะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดหรือการโจมตีนะครับคุณสามารถที่จะอัญเชิญแบบพิเศษ Destiny Hero Monster จากในสุสานมาในช่วง Standby Phase ได้นะครับในช่วง Stand Phase ของ turn ต่อไปนะ ก็สามารถชุบ Destiny Hero ได้ ก็คือปกติมันก็จะชุบตัวมันเอง หรือ Destiny Hero ตัวไหนก็ได้ในสุสานนะครับ เขาก็เลือกทำลายเป็น เลเวล 4นะครับเรล Relating C นะฮะ และ effect Relating C ผมก็ add Max C นะ นี่ combo กัน แล้วก็อีกฝ่าย add Elemental Hero นะครับ โดยการใช้ E Emergency Call แล้วผมก็ใช้ Effect Max C นะฮะ เมื่อฝ่ายข้ามสเปรย์เราได้จั่ว1ใบนะครับ ในฝ่ายก็ลำแล้วอีกฝ่ายอัญเชิญ Vision Hero Faris โดยการทิ้งการ์ดฮีโร่บนมือแล้วอัญเชิญไปเศษการ์ดแบบนี้เลยนะครับเมื่อการ์ดที่อัญเชิญไปเศษสามารถนำ Vision Hero จากใน deck เนี่ยมาแปะไว้โซนของเวทมนต์หรือกับดักเป็นกับดักต่อเนื่องได้นะครับยกเว้นการ์ดแบบนี้นะฮะและไม่สามารถอัญเชิญ monster ตัวอื่นได้ยกเว้นฮีโร่คุณสามารถใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดแบบนี้ได้ turn ละครั้งโอเค แล้วอีกฝ่ายเขาอัญเชิญ Vision Hero Faris โดยการทิ้ง Elemental Hero Shadow Mist นะฮะ เอฟเฟกของ Elemental Hero Shadow Mist ก็คือเมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบพิเศษนะครับคุณสามารถเพิ่มการ์ด Change เป็น Quick Play Spell นะครับจากใน deck ขึ้นมือได้การ์ด Change เป็นพวก Mask Change เปลี่ยนหน้ากากอะไรเงี้ยและเมื่อการ์ดนี้ถูกส่งไปที่สุสานคุณสามารถเพิ่มฮีโร่นะครับจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับยกเว้นการ์ดแบบนี้ใช้เอฟเฟกนี้ได้ turn ละครั้งต่อคือถ้าใช้เอฟเฟกอันแรกแล้วก็ใช้เอฟเฟกอันสองมาได้ก็คือใช้ได้ turn ละครั้งเขาก็เลือก add เป็น Destiny Hero Plasma นะครับ โอเคแล้วก็ Vision Hero Faris นี่ก็ นำเอา Vision Hero Increase เนี่ยมาแปะไว้ตรงโซนเวทมนต์หรือกับดักเป็นกับดักต่อเนื่องและเมื่อการ์ดนี้เป็นกับดักต่อเนื่องแล้วคุณสามารถสังเวยฮีโร่บนสนามนะครับเพื่ออัญเชิญตัวเองจากโซนเวทมนต์หรือกับดักได้เลยแล้วก็เมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบพิเศษมาบนสนามจากโซนของเวทมนต์หรือกับดักนะครับคุณสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่ติดชื่อ Vision Hero level 4หรือต่ำกว่าจากใน deck มาบนสนามได้นะครับเอฟเฟกต์นี้จะใช้ได้ turn ละครั้งนะครับอีกฝ่ายก็อัญเชิญ Elemental Hero Stratos ลงมาแบบปกติ เมื่อกี้แบบอัญเชิญแบบพิเศษมาไหมโดยใช้การ์ดนี้นะฮะ เอ้ยโดยใช้การ์ดนี้ดิ เนี่ย โอเคแล้วสั่งใช้งาน Increase อัญเชิญ Weon โอเค เอฟเฟกของ Weon เมื่อ ถูก Increase อัญเชิญมาเมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษคุณสามารถส่ง monster ฮีโร่จาก ใน deck ลงสุสานได้นะครับ คุณสามารถใช้เอฟเฟกของไวออนได้ turn ละครั้ง turn ละครั้งคุณสามารถ แบนฮีโร่จากในสุสานนะครับ แล้วก็เพิ่มการ์ดฟิวชั่น Polymerization จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ และอีกฝ่ายใช้ Mark Change นะครับ แล้วเมื่อมีการ add การ์ด เอฟเฟกของ Mask Change ก็คือคุณสามารถเลือก monster ฮีโร่ ที่คุณควบคุมอยู่เนี่ยแล้วส่งไปที่สุสานเมื่อส่งไปที่สุสานแล้วเรียบร้อยเนี่ยสามารถ อัญเชิญแบบพิเศษ Mask Hero จากใน Extra Deck ที่มีธาตุเหมือนกันกับที่ส่งไปที่สุสานเนาะมีธาตุเหมือนกันเนาะ แล้วก็อัญเชิญ Masked Hero Dark Law นะครับแล้วก็ Dark Law พออัญเชิญ Dark Law มาแล้วเมื่อการ์ดนี้สามารถ Special Summon โดยใช้ Mask Change เท่านั้น การ์ดอื่นที่จะส่งไปที่สุสานอ่ะถูกแบนการ์ดอื่นของฝ่ายตรงข้ามนะเท่านั้นนะฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะ turn ละครั้งเมื่อฝ่ายตรงข้ามเพิ่มการ์ดจาก deck ขึ้นมือนะครับยกเว้นช่วงจั่วและช่วงคำนวณความเสียหาย คุณสามารถคือสุ่มการ์ดที่อยู่บนมือหนึ่งใบของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแบนทิ้งซะนะครับก็แบนติด อูเรนัสนะครับ พออีกฝ่ายอัญเชิญแบบพิเศษมาผมก็ได้จั่วได้ Ghost Sister Spooky Dogwood นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกก็คือใน turn ของทั้งสองฝ่ายนะครับ turn ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ในช่วงยกเว้นช่วงจบ turn นะครับ เอฟเฟกด่วนของการ์ดนี้คุณสามารถทิ้งการ์ดนี้บนมือ แล้วก็ใน turn นี้นะครับทุกครั้งที่อีกฝ่ายอัญเชิญ monster แบบพิเศษนะครับมาบนสนามนะครับในช่วงของ main phase หรือ battle phase นะครับคุณจะได้รับ life point จากพลังโจมตีของ monster นั้นนะครับ โอเคมีฝ่ายสเปรย์เราได้อันนี้1,900เราจะได้ life point มา1,900นะครับ และ Effect Standby Phase ของ DPE ก็อัญเชิญมาแบบพิเศษนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ Gravekeeper Inscription เลือก ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถที่จะสั่งใช้งานเอฟเฟกในสุสานได้ แล้วผมก็ สั่งใช้งาน Venju Temple เพื่อแปะ นะครับเซงเกจิน แล้วก็แปะ ไมเดนนะครับซังเกจินก็ พออัญเชิญแบบพิเศษนะฮะเอฟเฟกอันนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์เต็ดนะ มันเป็นเอฟเฟกที่อัญเชิญแบบพิเศษมาแล้วมัน add มาได้เลย มันก็เลยสามารถ add Shield of the Millennium Dynasty มาได้นะครับ และ เมื่อผม add การ์ดขึ้นมานะครับ ยกเว้นการจั่ว Dark Law ก็ทำงานสุ่มนะครับ สุ่ม Millennium Ark นะครับ สุ่มแบน Millennium แบนมือหนึ่งใบก็คือแบนถูกด้วยแบน Millennium Ark เมื่อกี้นี้นะฮะ แล้วก็เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งาน Monster Effect หรือ Effect อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ไมเดนก็อัญเชิญแบบพิเศษตัวเองจาก โซนของเวทมนต์หรือกับดัก <coughs> แล้วก็ ผมมี Shield of Millennium ผมก็แปะ Shield of Millennium นะครับ บนโซนของเวทมนต์หรือกับดักเป็นเวทมนต์ ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อัญเชิญ มาแบบพิเศษนะครับ <coughs> โอเค แล้วผมก็ทำการลิงก์5นะครับ เป็น Underworld Goddess of the Closest World นะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยตรงที่ว่ามันสามารถใช้ monster อีกฝ่ายเป็นวัตถุดิบได้ 1 ตัวนะครับ เมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบลิงก์สำเร็จนะครับ คุณสามารถยกเลิกผลของ monster ทุกตัวของอีกฝ่ายได้เลยนะครับ เมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบ link summon มาแล้วเนี่ย การ์ดนี้จะไม่โดนผลเอฟเฟกของฝ่ายตรงข้าม ยกเว้นเอฟเฟกที่ target การ์ดแล้วกัน และ turn ละครั้งนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเพื่อ special เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษ monster จากในหลุมนะครับ คุณสามารถยกเลิกผลเอฟเฟกนั้นได้ด้วยนะฮะโบะและอันนี้ DP เขาทำลายใช่ไหมปึ๊บปึ๊บทำลายไม่ได้ เพราะว่าเป็นเอฟเฟกที่ไม่ได้ target นะครับ แล้วผมก็ใช้ Millennium Arc โชว์ Forbidden One Card จากใน deck 4 ใบแล้วก็บนมือ 1 ใบนะอัญเชิญแบบพิเศษExodia Incarnate Unstoppable จากใน Extra Deck นะแล้วผมมี life point ไม่พอนะฮะ life point ไม่พอเขานะฮะผมก็เพิ่มได้แค่ 3,900 นะฮะ แล้วก็ถูกตีตาย อีกฝ่ายใช้ Millennium E Emergency ไม่ใช่ Millennium E Emergency นะครับ Add Elemental Hero Stratos แล้วก็อัญเชิญแบบปกติก็ทำลายการ์ดที่อยู่ข้างหลัง ก็คือทำลาย Exo Sprite of Race นะครับที่อยู่ข้างหลังผม และการ์ดนี้ Maiden จะไม่ถูกทำลายจาก Monster Effect เอ้ยไม่ถูกทำลายจาก Effect การ์ดไม่ใช่ ไม่ถูกทำลายจากการโจมตีทุยพูดผิด อยู่นั่นแหละ เย็ดเคโอเค แล้วก็ อีกฝ่ายลิงก์2นะครับ ลิงก์2เป็น Extra Hero Cross Crusader นะครับผม อันนี้เอฟเฟกของ Crusader เมื่อคุณอัญเชิญแบบพิเศษแบบลิงก์สำเร็จนะครับ คุณสามารถเลือก monster ที่ติดชื่อ Destiny Hero จากในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษขึ้นมาได้ และคุณสามารถสังเวย monster ที่ติดชื่อ Destiny Hero และ add monster ที่ติดชื่อฮีโร่จากใน deck ขึ้นมือได้ที่มีชื่อต่างกันกับที่สังเวยนะครับขึ้นมือนะครับ คุณสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกนี้ได้ turn ละครั้งนะครับ และคุณจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้นอกจาก monster เผ่าฮีโร่นะครับโอ้เขาทำลายเวนจูไปนะฮะแล้วผม turn ต่อไปผมก็จั่วได้ Shield of Millennium นะ Nester ผมสั่งใช้งานจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้นะฮะ คืออีกฝ่ายไม่รู้ไงว่า Unstoppable Exodia Incarnate ของผมเนี่ยมันหมดจาก Extra Deck ไปแล้วนะ เพราะว่าผมใส่มา 2 ใบ ตอนที่ต่อสู้กับเขาเนี่ย ผมใส่มาแค่ 2 ใบเองนะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม